ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป talk วันนี้กลับมาอีกแล้ว ครั้งที่แล้วเรา spoil ชื่อตอนไปแล้วก็คือทำไมต้องซื้อ
ครับ ทำไมต้องซื้อทุกเดือน
ทุกเดือน Vanguard ทุกเดือนเนาะ ก็ เราจะกลับมากับเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ เรื่องคุยกันอีกแล้วเนาะ
ครับ
เหตุผลที่ทำเรื่องนี้อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ แต่พูดอีกทีก็ไม่เป็นไรนะครับ
เผื่อบางคนยังไม่ได้ดู
ใช่ เหตุผลที่ทำคลิปนี้เพราะว่า มีผู้ปกครองหลายๆคนคือพี่อ่ะก็เป็นคนเฝ้าร้านการ์ดบ้างในบางโอกาส
พาร์ทไทม์พาร์ทไทม์
เป็นพาร์ทไทม์นะครับเฝ้าร้านการ์ดทีนี้ก็จะมีผู้ปกครองนะครับ ผู้ใหญ่อ่ะรู้เรียกผู้ใหญ่ง่ายกว่าเนาะ
ครับ
ไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับแล้วก็ถามว่าน้องนี่มันต้องซื้อบ่อยขนาดนี้เลยเหรอ
กำนัน อืม
น้องทำไมมันต้องประมาณว่าทำไมซื้อแล้วมันไม่จบ ทำไมของพวกนี้ซื้อแล้วมันไม่จบในการซื้อครั้งเดียว
ทำไมต้องมาซื้อเรื่อย
เปรียบน้องเขาแต่เขามาซื้อแล้วไม่จบคือไงเหมือนน้องซื้อน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งอ่ะ
ๆครับ
นั่นคือจบ เอาไว้กิน ล้างหน้าล้างตีนอะไรก็ว่าไป
อ่า
นะครับแต่ว่าแวนการ์ดเนี่ยพอซื้อแล้วปุ๊บเราก็เหมือนเราต้องซื้อการ์ดซ้ำๆเข้าไปอีกซื้อซ้ำๆเข้าไปอีกนะอธิบายอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
เหมือนเครื่องปริ้นที่บ้านอ่ะหมึกหมดก็เติม
มึงหมดก็เติมนะครับแต่ทีเนี้ย ด้วยเราอธิบายก่อนแล้วกัน ด้วยเรื่องของการ์ดครับการ์ด เนี่ย อัตราออกต่อชุดเนี่ย
ครับผม
ในที่ทางรู้สึกว่าทางลิขสิทธิ์ของไทยเนี่ยมันต้องออกญี่ปุ่นก็เหมือนกันแหละช่วงเนี้ยออกทุกเดือน
ใช่ออกทุกเดือนมาตลอด
คือ ของใหม่อ่ะมันออกเดือนชนเดือนครับ
ครับ
มันออกเดือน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 ชนเดือนไปอย่างเงี้ยนะที่พี่เอามาวางให้ดูนี่คือ Royal Paladin ทั้งคู่นะครับเป็น
ครับ
2สายนะครับเป็นสายอันนี้ข้างนี้เป็น Jewel อันใหม่อันนี้เป็นอันใหม่สิ่ง ที่เอามาวางเหตุผลเพราะว่า จะอยากให้ดูว่าอ่ะทำไมเราต้องซื้อทุกเดือน
อืม
นะครับเหตุผลที่หนึ่งเลยนะครับ เหตุผลที่หนึ่งที่พี่รู้สึกว่าทำไมเราต้องซื้อทุกเดือนนะต้องอธิบายไว้ก่อนนะเพราะว่า ของที่เราเล่นมันออกครับ
ใช่
อย่างของที่เราเล่นมันออกน้องๆถามพี่ผมไม่ค่อยออกเลยอะไรเงี้ยอย่าไปนับรูปบัตรธรรมะสิ <laughs> สัก2 ปีออกทีเราอย่าไปนับมันนะครับ
อย่าไปนับเมกาโคโลนีอะไรอย่างงี้
ก็คือถ้าน้องอยากได้แคนตัวเอกเล่น
อืม
แคนพระรองเล่น
อ่า
แคนตัวนู้นตัวนี้เล่น ที่เป็นที่ในหนังการ์ตูนน้องรู้สึกว่าฉายถูกบ่อยอ่ะ
เออเป็นตัวละคร
ตัวละครหลัก
เด่นๆตัวละครหลัก
น้องต้องยอมรับสภาพครับ
ๆอืม
แม่งออกทุกเดือน
ใช่
คือมันไม่มีวันไหนที่มันไม่ออกอ่ะมันไม่มีเดือนไหนที่มันไม่ออกเพราะว่าทำไมเพราะว่า มันเป็น clan ของตัวละครหลักตัวละครหลักอย่างล่าสุดตอนนี้ภาค
อืม
G
ครับ
ถ้าสังเกตคือบล็อก1ถึง4จะมีแค่บล็อก3อย่างเดียวที่ Gear Chronicle ไม่ออก
ใช่
เพราะว่าทำไมคือมันคือการพัฒนาของตัวละครเขาทำ deck อะเพื่อเป็นการพัฒนาระดับของตัวละครว่าตัวละครกำลังโตขึ้นและ deck เขาหาของเสริมอะไรได้ใหม่ๆ
อืม ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่
เพราะมันคือตัวเอกไง เพราะมันคือตัวเอกนะครับและลองสังเกตดูก็คือจะมีพวกตัวรองๆอย่างออราเคิลนะ
อืม
ออราเคิลเนี่ยคือก็ออกมาเป็นของตัวรองลงไปนะครับก็สังเกตว่านานๆหนึ่งของจะออกที หรือ ออราเคิลโนวาโนวาก็คือตัวจากตัวเอกกลายเป็นตัวรอง
โนวา อืม
นานๆก็ของออกทีเพราะว่าเขาไม่ได้ดำเนินเนื้อเรื่องของตัวละครตัวเนี้ยให้มีของเล่นอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมเขาไม่มีของเล่นนะโดยประมาณนั้นนะนี่คือเหตุผลที่หนึ่งคือถ้าเราเลือกเล่น clan ที่เป็นตัวเอก เราก็ต้องยอมรับสภาพ
ใช่
แต่ ก็เหตุผลที่สองก็ต่อมาถ้าเราเลือกเล่น clan รองมันก็ไม่ค่อยได้ซื้อครับแต่น้องๆคือเบื่อ
อืม
เพราะมันไม่ออก
มันไม่มีของใหม่ก็เล่นแต่ของเดิมๆไป
มันไม่มีของใหม่เลย นะอันนี้คือเหตุผลที่สองนะคือก็มันก็เหตุผลจะ เรื่องความหมายมันก็จะรวมๆกับไอ้ข้อแรกแหละเพราะว่าถ้ามันไม่ออกเงี้ยก็ทำให้เราต้องซื้อ clan หลักเล่นเพื่อมันออกบ่อยออกบ่อย
อืม จะได้มีของใหม่ๆมาเติมอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ประมาณนั้นไว้เติม deck นะครับก็เป็นเหตุผลที่2เหตุผลที่3คือเอาไว้ใช้ในทัวร์นาเมนต์สำหรับน้องๆที่คิดว่าน้องๆหลายๆคนที่สายทัวร์นาเมนต์หรือสายแข่งขันน่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเป็นสายแข่งขันเขาจะรับได้อยู่แล้วว่าเราต้องทำการ์ดใหม่ตลอดเวลาเพราะว่า
ใช่
skill มันจะมาใหม่ตลอดนะครับ
เอาจริงๆสายแข่งนี่เขาก็หาข้อมูลกันเยอะนะ
พวก
เออเขาดูข้อมูลของสถิติของการญี่ปุ่นอะไรพวกนี้ก็ดูเหมือนกันนะ
ใช่ดู combo จากคลิปต่างๆฝรั่งญี่ปุ่น
ใช่ อืม
ไทยเองก็มีนู่นนี่นั่นนะครับทุกประเทศอันนี้คือสายทัวร์นาเมนต์และเขาจะรู้ว่าอะไรจะออกแล้วเขาจะเก็บตังค์รอและทีเนี้ยเขาที่พวกสายทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะมีการจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินเพราะว่าเขาจะมีการหมุนเวียนของคือถ้าชุดนี้มันตกท้ายแล้วมันไม่ได้คำว่าตกท้ายหรอกคือมันเริ่มจะมีอันอื่นที่เก่งกว่ามันแล้วอะเนาะเรียกง่ายๆตกท้ายก็ได้
อ่าฮะ อืม
เขาก็
เอาของไปปล่อย
sell ทิ้ง sell ทิ้งขายทิ้งขายทิ้งเพื่อซื้อของใหม่ขายทิ้งเพื่อซื้อของใหม่เขาจะทำอย่างนี้เพราะว่าเขาจะไปแข่งทัวร์นาเมนต์
อ่าฮะ
มาเป็นนั่นคือสายทัวร์นาเมนต์ไม่ได้ใจรักอะไรอย่างที่เราเคยพูดไปหลายๆครั้งว่ามันจะมีสายนี้เป็นสายทัวร์นาเมนต์นะครับ
ซึ่งก็ปกติ
เป็นปกติทุกการ์ดมีหมดแหละอย่าว่าแต่การ์ดนี้การ์ดอะไรก็เป็นเพราะว่าเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาเพื่อเขาแข่งแล้วได้รางวัล
การ์ดมีเหมือนกันหมดแหละ ใช่ ใช่
ทุกคนต้องการสิ่งที่ดีที่สุดครับนะโอเค เหตุผลตอบมาครับผมก็คือ จะเรียกว่ายังไงดีเรียกว่ามันจะมีอันแรกคือเล่นตามตัวหลักเนาะอันที่สองเล่นแคนเบื่อ clan เบื่อ
อืม เบื่อ
clan ที่เล่นอยู่นะครับแล้วก็เป็นสายทัวร์นาเมนต์แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งคือ เรียกจะเรียกว่าไงวะ
ฮะ
<laughs> อธิบายไม่ถูกมันติดอยู่ในหัวมันแบบว่า คือ น้องๆหลายๆคนน่ะ เล่นเล่นแบบตามแบบที่เพื่อนเล่นน่ะ
อ๋อเล่นตามเพื่อน
แต่แล้วทีเนี้ยเล่นตามเพื่อนแบบที่ช้ากว่า
อืม
พอสมมติรอยอนออกเดือนตุลา
อือหือ
เดือนพฤศจิกาน้องเพิ่งแบบเห็นเพื่อนเล่นตอนกลางเดือนตุลาเดือนพฤศจิกาน้องเพิ่งเก็บตังค์ได้มาซื้ออ่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็พอซื้อปุ๊บชุดใหม่ออก แล้วน้องก็ต้องเอาตังค์มาซื้อชุดใหม่ด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจใช่ไหมคือมันเหมือน
ซื้อช้าซื้อช้า
ซื้อช้าหรือน้องบางคนแบบรอซื้อเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอยากได้ของก่อนเหมือนมี BT ธรรมดาอยากได้ชุดฟอยล์อย่างเงี้ย
อืม
ก็จะทำให้รู้สึกว่า มันเหมือนต้องซื้อตลอดอ่ะ
ใช่
โดยทั้งที่จริงอ่ะมันมีเวลาของมันเป็นเวลาตายตัวอยู่แล้วว่ามันจะออกเมื่อไหร่อย่างพวกพี่ก็ซื้อกันวันแรกที่ออกอ่ะ
อืม
เพราะว่าเรารู้เวลาแล้วเอาวันนี้ของออกนะเราซื้อถูกป่ะ
แล้วก็ซื้อ
โดยประมาณจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ทีเนี้ย ที่ตามมาวิธีแก้แล้วกัน
อืม
วิธีแก้แล้วกันนะครับน้องที่ไม่มีตังค์นะไม่ต้องมาซื้อตามพวกพี่นะไม่ต้องบอกพวกพี่รวยด้วย
ใช่
คือ พวกพี่บริหารเงินเอาไว้เตรียมไว้อยู่แล้วแหละเพราะเรารู้ว่าตารางอะไรออกพี่ก็เคยทำเรื่องตารางไปแล้ว นะครับวิธีแก้ขั้นแรกคือถ้าน้องไม่ได้มีตังค์เยอะน้องเลือก clan สัก clan หนึ่งที่น้องอยากเล่นจริงๆเป็น clan หลักหรือ clan รองก็ได้อะ
เลือกมาแค่แคนเดียว
เลือกมาแค่ clan เดียวก่อนเล่นแค่ clan เดียวครับ เหตุผลทำไมเพราะว่าการเก็บ clan เดียวไม่แพง แต่การเก็บมากกว่า1 clan จะเริ่มแพงอะ
อืม ว่าค่าใช้จ่ายเยอะตามไง
ใช่เราลองคิดแบบง่ายๆ Royal Paladin เอาภาค
อืม
G อย่างเดียวเลยแล้วกันคิดภาค G TD กล่องละเท่าไหร่
135
135 2กล่องเล่นได้ก็เท่ากับว่า
อืม
เครื่องคิดเลขมา
270
เสกเครื่องคิดเลขมา โอเคปึ๊บ
จัดไป
เครื่องคิดเลขมาแล้วนะครับไม่รู้เห็นหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ขอกดบนมือแล้วกันเนาะน่าจะมองไม่ค่อยเห็นกัน135ปึ๊บ พิมพ์ผิด135บวกอะไร บวก135เท่ากันเท่ากับ270บาทนะครับผม
อืม
แล้ว270บาทเนี่ย เดือนเนี้ยสมมติ ครั้งที่แล้วเดือนออกเดือนอะไรนะตุลาใช่ไหมตุลาทีดีออก เดือนต่อมาน้องไม่มีตังค์ซื้อ Royal CP หรือไม่อยากเปิดเป็นชุดฟอยล์เพราะมันไม่ครบน้องก็ข้ามไป
อืม อืมไม่ต้องซื้อ
น้องก็จะมีเก็บเวลาอีก1เดือน
อ่า
และรวมเวลากับกว่าของจะเป็น2เดือนมาดิ
อ่าฮะ
นะครับน้องก็มาเปิดปุ๊บ BT 4กล่องโดยน้องไม่คิดจะแบะ แชร์กับใครน้องก็จะเสียเพิ่มอีก
คุณ
580 บาท
เออ
นะครับ580 บาท ก็เท่ากับ850 บาท
อืม
ในเวลา3เดือน นะครับแต่ถ้าเกิดน้องมีเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกล่องนี้มันออกพร้อมเรา
อืม
ซื้อพร้อมเราเลยเปล่า
เออแชร์กันแบ่งกันหารกันอืม
หารกับเราเลยหารกับเราเลยนะครับอันแรกก็270ใช่ไหมเดี๋ยวขออนุญาตกด270ทีเนี้ยพอมันหารกันปุ๊บน้องๆลองคิดดูว่าหารอาจจะหารคนละเท่ากับราคาครึ่งครึ่งก็ได้หรือจะนับจำนวนก็ได้แต่ส่วนใหญ่บางคนน้องๆเขาอาจจะไม่ได้นับลึกขนาดนั้นแบบหาร 2เหลือเท่าไหร่วะถ้า
อืม อ่าฮะ หารสอง 270
270โอเค ไม่ใช่270อันไอ4กล่อง580หาร2ก็จะเหลือ
อืม
290โดยประมาณบวกไปนะครับ290เท่ากับ560เอง
อืม
ที่เล่นรอยอนนะครับ
หายไปละเยอะอยู่
หายไปแล้วหายไปประมาณ200นิดๆ300แล้ว นะครับ และทีนี้ น้องๆอาจจะบอกว่าพี่แล้วผมจะรู้ได้ไงอนาคตทำอะไรดูช่องพี่ครับ
อืม
เรา spoil ของประจำอยู่แล้ว ก่อนออกเป็นเดือนเลย นะ ก่อนออกโอ๊ยเกือบเดือนเนาะเกือบเดือน
เราจะบอก list
เราจะบอก list ว่ารอบไหนจะมี
สามารถจะบอก list
clan อะไรบ้างรอบไหนเป็นอะไรบ้างนะครับน้องอาจจะเตรียมตังไว้ในเพิ่มสำหรับรอบนั้นเพื่อนหรือแชร์กับเพื่อนหรือว่าจะซื้อเองก็ได้เพราะว่า เราจะรู้ว่าอะไรกำหนดออกก่อนหรือถ้าเราดูตารางเป็นแล้วเราสามารถค้นหาใน Google ได้ก็เป็นเรื่องดี
อืม
นะครับก็ไม่ได้ลำบากใครเลยทีนี้หาเองนะครับก็จะรู้ว่ามีอะไรออกบ้างมันหาไม่ยากจริงๆข้อมูลหาง่ายสุดๆ
ใช่
Card Fight Database คิด and คิด
KK Card Info
Card Info แต่ที่ปัญหามีอย่างเดียวคือเราต้องรู้ตารางว่าตารางเขาจะออกอะไรแค่นั้นเองนะครับ
ซึ่งไทยแวนการ์ดคลับก็ลงไว้นี่
ลงขึ้นทุกขึ้นภาคใหม่ก็ลงตลอดป่ะ
อืมใช่
ทุกขึ้นภาคใหม่จะมีตารางของ
มีตารางบอกเลยอันไหนออกเดือนอะไรบ้าง
ตั้งแต่ประมาณภาค 3ขึ้นมาจะมีอย่างนี้ตลอด
ใช่
นะครับนะ
แต่เหมือนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าไปดูกัน
<laughs>
ซึ่งก็ไม่เข้าใจ
ใช่นะครับก็คืออันนี้คือวิธีการแก้วิธีแรกนะครับ
ครับ
วิธีการแก้วิธีที่2ก็คืออย่างที่พูดไปคร่าวๆเมื่อกี้คือ น้องต้องไม่ซื้อ CP ครับ
ใช่
อันนี้คือ CP คือปัญหาถ้าน้องไม่รู้ไม่ได้เล่นทัวร์นาเมนต์น้องเล่นกับเพื่อนเอาขำอ่ะ
ไม่ต้องซื้อหรอก
น้องรอ BT เถอะนะครับหรือรอเซเว่นไปเลยก็ได้เหตุผลในการเล่น
อืม
CP อ่ะมันไม่มีครับนะหรือไอ้ที่พวกพี่เห็นพวกพี่เปิด CP เปิดกันเยอะเนี่ยพี่เปิดมาจำหน่ายขายบ้าง
ครับ
แล้วก็เปิดเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรวันๆก็อยู่กับไอ้การ์ดเนี่ย คือไม่ได้ อายุพี่เกินแล้วนะต้องบอกอายุพี่เกิน20ไปหมดแล้วพวกเราไม่ได้เที่ยวกลางคืน
อืม อืม
พวกไม่รู้จะไปเที่ยวกลางคืนที่ไหน
เอาจริงเที่ยวกลางคืนวันเดียวมันก็หมดเยอะกว่าไอ้ซื้อการ์ดเดือนนึงอีก
ก็คือเอาง่ายๆคือพวกพี่ไม่ได้เที่ยวกลางคืนหรือพวกพี่ไม่ได้แบบมีกิจกรรมที่ว่าเราต้องใช้เงินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เอาเงินมาละลายเล่นกับการ์ด
อืม
<laughs> นะครับไม่ได้ละลายเล่นหรอกก็คือ
เป็นการเสียตังค์ที่มีความสุข
มันก็มีความสุขในแง่ของพี่คือก็ชอบอ่ะก็เราชอบอ่ะแค่นั้นเองก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากกว่านั้น
ใช่ เราชอบเราซื้อไหวอ่ะ
แต่ว่าถ้า
ไม่ได้เป็นปัญหา
น้องๆที่ขอตังค์ CP บล็อกหนึ่งแพงครับ บอกเลยแพง
อืม
ไปซื้อ BT CP บล็อกหนึ่งอ่ะซื้อมาเปิดไม่ครบ
ใช่
BT อ่ะซื้อ BT ได้4บล็อกเหลือตังค์อ่ะ
ใช่
คิดแค่นั้นแล้วกันนะครับ580กับ800บาทอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
580กับ800บาทอ่ะเราเคยอธิบายไปแล้วด้วยนะครับเรื่อง
540ไม่580เออ540
540กับ800บาทขออภัย มันต่างกันเยอะนะ
เยอะ
มันต่างกันเยอะนะแล้วเรื่องระบบการใช้เงินเนี่ย มันผิดกันเยอะนะ แล้วเดี๋ยวนี้ ก็ที่ได้พี่บอก rate คร่าวๆนะครับมันเป็นมาสักพักแล้วแหละ CP ต้องใช้1ลำ4บล็อก
สี่บล็อก
และ4บล็อกใช้ตังค์เท่าไหร่
อืม
3,200
ใช่
ไหวกันเหรอ ซื้อญี่ปุ่นเล่นได้สบายๆเลยนะอันนั้นนะพูดแบบงงงัวเลยนะ
อือหือ
ใช่ไหม
ก็ลองคิดเล่นๆกี่เท่าล่ะ ห้าเท่า
และคือได้มา clan ที่เราไม่อยากได้ก็ไหลมาด้วย
ใช่
clan ที่เราได้มาแล้วครบแล้วเกินก็ชิบหายไวปวกหมด นะครับเยอะไปอ่ะมันเยอะเกินไปอ่ะเนาะ
ราคาต่างกันหกเท่าอ่ะ
นะครับอยากให้เข้าใจตรงนี้ไว้ไม่ได้บอกว่าซื้อ CP ไม่ดีนะครับแต่ว่าให้เข้าใจกำลังทรัพย์ของตัวเองก่อน
อืม ใช่ต้องดูกำลังทรัพย์ตัวเอง
นะ ใช่ไอ้คือข้อที่2ที่พี่จะบอกคือถ้าตัดได้ก็ตัด
อืม
บางเรื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นเขาซื้อเราอยากได้ใบนี้เราไม่ไปซื้อตามเขาตลอดนะครับไม่งั้นน้องเดือนชนเดือนน้องก็ตายครับถ้าน้องไม่ได้ทำงานหรือไม่ได้มีเงินที่แบบ
ซื้อตามเขา ครับ
ไม่ได้มีเงินที่แบบไอ้นี่แล้วน้องแบบซื้อมันทุกเดือนเลยนะครับ นะ อันดับต่อไปครับในการวิธีง่ายๆในการที่แบบไม่ต้องเดือนชนเดือนนะครับ ถ้าเบื่อจริงก็หาเพื่อนที่มีคนละแคนกันมานั่งเล่นครับ ต้องไปซื้อ
อืม
ตัวพี่กันเองยังซื้อกันไม่ครบเลย <laughs> ยืมกันเล่นอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยยืมหน่อยโอเคก็เอาไปยืมไหมอะไรอย่างงี้
แต่ต้องสนิทกันจริงๆนะ
แต่ว่าในเรื่องนี้ต้องสนิทกันจริงๆขอย้ำนะสนิทกันจริงๆถ้าไม่สนิทกันนี่หรือว่ารู้ว่าไอ้นี่มันดูแลการเราไม่ได้เนี่ยเอามีดปาดคอมาเลยไม่ใช่
ไม่ใช่ ก็เหมือนยืมตังค์อ่ะ
คือ มันเราพอกับยืมตังค์กับเด็กมันก็เงิน
อืม ใช่
อันเนี้ยถ้านับมูลค่าเด็กเนี่ยเด็กนึงเนี่ยมันก็เกือบพันนะจริงๆเพราะว่าพี่นี่ซื้อมีเป็นแบบเอสไม่มันเป็นแบบพวก CP ด้วยนะครับก็หลายตังค์ ไม่สนิทกันจริงเขาไม่ค่อยให้ยืมกันหรอกนะครับ
ใช่
นะก็เป็นอีกข้อนึงนะครับนะแล้วมีอีกไหมลองคิดให้น้องๆเขาว่ามีอีกไหมเวลาแบบจะอธิบายผู้ใหญ่ฟังหรือว่าน้องๆควรจะทำยังไงในการซื้อ
ฮะ
ไม่ให้แบบรู้สึกเปลืองเยอะ
อืม
ก็
จริงๆประเด็นหลักๆก็นั่นแหละก็อย่าไปซื้อ CP ถ้าตังค์เรายังไม่มีขนาดนั้น
ใช่ ใช่นะ ครับแล้วก็เลือกสักแคนเถอะ
อืม
นะครับ
เล่นแค่แคนเดียวพอไม่ใช่แบบโอ้โหคนเดียวห้าเด็กหกเด็กแต่บ่นตังค์ไม่มีอะไรอย่างงี้ก็ไม่ใช่
ก็คือ ที่เห็นคนเขาเล่นเยอะอ่ะเพราะเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่อง
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเออ
ปั จจัยนะเขาไม่มีปัญหาเรื่องเงินแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขามีของเหลือแล้วเขาใช้จริงๆคนเล่นการ์ดเป็นเขาจะใช้ระบบ trading
อืม
เขาใช้ระบบ trading กันทุกคนแหละ
ใช่
หรือก็วงแชร์แค่นั้นเอง นะครับแต่วงแชร์ก็นิดนึงเรื่องเงินเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็นะเลือกคน
ใครไม่เทรดใครไม่
ใครไม่ trade อ่ะซื้อแล้วอมอ่ะ
อืม
ซื้อแล้วแบบเฮ้ยเราอยากได้ชุดนี้เราอยากได้ไอ้นั่นไอ้นี่ มันหนัก
อืม
มันไม่มีใครซื้อไหวหรอกอ่ะอย่างคิดอย่าง BT อย่างเงี้ย540อย่างเงี้ยใช่ป่ะ540ต่อ4กล่องใช่ป่ะแล้วข้อครั้งหนึ่งออก
อืม
BT ออก2ครั้งอ่ะคูณ2เข้าไปอ่ะไม่หายเลยฮะ <laughs> 540 คูณ2เข้าไปนะครับเท่ากับ
อืม
1,080 กว่า ต่อรอบและน้องไม่เล่นแชร์ใครเล่นเราอยากได้ทุกแชร์เราอยากมีทุกใบถ้าไม่ใช่วัยทำงานหนัก
อืม
นะครับ
หนักหนักหน่วงอยู่
หนักนะครับถึงทีดีมันจะลดให้เหลือ2กล่องเล่นได้แล้วก็เถอะ
อืม
นะครับ
ก็ยังถือว่าเยอะอยู่
ก็ถือว่าเยอะเอาจริงๆตารางออกของเดือนหน้าไอปีหน้านี่แน่นเลย นะครับแน่น
แน่นแน่นแน่นมากผม
แน่นยาวอ่ะแน่น
ยังโดนทุกเดือนเลย
คือขนาดแล้วนี่เรา ตัวพี่เองอ่ะพี่เล่นเยอะเยอะจริง
อืม
ก็เฉลี่ยโดนทุกชุดอ่ะ
เออ
ยังไงก็ต้องมีชุดที่โดนบ้างอ่ะไออาแปะนี่ก็โดนประจำนะครับขนาดเล่นน้อยแล้วนะโดนอะไรบ้างอ่ะเกียร์
อืม เกียร์โนวาไดเมนชั่น
โนวาไดเมนชั่นอีกโอ้โห
หลัก
นะครับเดี๋ยวก็โดนเงี้ยกันกระจุยกระจาย
ๆไม่นับมาลงแมลงงงเงือกยิบย่อย FC อีก
เพราะมันก็มีอะไรให้โดนทุกเดือน
ใช่
แค่นั้นเองแต่ว่าอย่างที่บอกไปครับคือการเทรดกันเล่นก็ แลกยืมไม่แลกยืมกันเล่นก็เป็นวิธีแก้วิธีหนึ่ง
อืม แล้วไม่ก็ยืมมาตอนนี้แหละมานั่งเล่นด้วยกันเนี่ยยืมสลับกันเล่นสลับเด็กกันเล่นนิดหน่อย
เฮ้ยยืมหน่อย เอาจริงๆเล่นไม่นานก็เบื่อ
อืมไม่ต้องยืมกลับบ้านหรอกสลับกันเล่นก็ได้
นั่งเล่นนะเฮ้ยยืมเด็กหน่อยดิอยากลองอ่ะอะไรเงี้ยแค่เนี้ย
เออสลับกัน เออ ก็ได้
ไปหรือไปเล่นตามร้านนะครับใครน้องๆบ้านที่มีตามร้านอะไรเงี้ยลองไปเล่นกับพี่ๆเขาแล้วลองพี่ๆน้องๆกันเนาะ
อืม
แล้วลองพี่ครับผมขอยืมเด็กหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สลับกันหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างนี้
เพื่อ ลองหาอะไรหน่อยหาความเป็นตัวเราเข้าไปหน่อย
แต่ก็ต้องรู้จักกันระดับหนึ่งก่อนนะไม่ใช่อยู่ดีเดินไปดุมๆพี่พี่ขอยืมเล่นหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ นะครับนะก็เป็นวิธีแก้หนึ่งว่าเขาให้ผู้ใหญ่เข้าใจเรื่องเดือนชนเดือนแต่ว่าน้องๆก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันว่า
อืม
มันไม่ใช่การที่มันจะดีเสมอไปหรอกในการซื้อเดือนชนเดือนอ่ะเพราะว่าของที่ออกอ่ะมันออกมาแคนนึงอ่ะอย่างรอยอนอย่างเงี้ยเอาจริงๆถ้า spoil เลยมันออกมา TD GPT 1 GPT 2แล้วมันก็หายไปกว่าจะออกอีกทีก็อีกสักพักหนึ่ง นะก็นะมันจะมีเวลาให้เราหยุดพักอยู่แล้วถ้าเราเล่นแค่แคนเดียว
ใช่
นะครับอันนี้คือปัญหาคือเราอยากเล่นหลายแคนกันเองเราอยากเฮ้ย deck นี้ก็เท่ deck นั้นก็โดนมังกรนี่ก็เท่เงือกก็น่ารักอย่างเงี้ยโอ้มันไม่ไหวครับถ้าน้องไม่ทำงานอ่ะ
ถ้า ถ้าบอกกันตรงๆก็อยู่ที่เราอ่ะทุกอย่างอยู่ที่เราหมด
มันทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราอ่ะเราสนใจเราสนใจว่าเราต้องแบบมีเงินทำอย่างอื่นด้วยเราก็ต้องมีเงินทำอย่างอื่นอ่ะ
อยู่ที่ตัวเราทั้งนั้น เราจะบริหารจัดการยังไงเราจะจัดการกับ
ใช่ ก็เคยทำไปแล้วเนาะเรื่องวิธีการออม
อืม ใช่
ง่ายๆนะครับอย่าก็เราต้องมีเงินเก็บอันดับแรกต้องไม่กวนคนอื่นก่อนแต่ก็มีคำถามย้อนกลับเข้ามาค่อนข้างเยอะว่าพ่อแม่ไม่ยอมให้ซื้ออันนี้ก็
อืม
มันเป็นการเปิดมันเป็นต้องรอให้พ่อแม่เปิดโลกทัศน์นิดนึงผู้ปกครอง
อืม ต้องเปิดใจก่อน
ต้องเปิดใจก่อนอย่าคิดว่ามันเป็นดัมมี่ครับ
อืม
ถ้าตุ่มมันดำ นะครับผม
ใช่
นะ อยากให้มันอธิบายยาก สำหรับวัยน้องๆเขาอะเขาคงอธิบายได้ยากเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงเพราะว่ามันมีความอยากผสมอยู่กับ
อ่าฮะ อืม
ความอยากของเด็กอะผสมอยู่กับความอคติของผู้ใหญ่ในคิดในเรื่องพวกนี้ว่ามันเป็นแค่ของเล่นอะแล้วมันพอมันรวมกันปุ๊บแล้วมันก็จะไปตีกันยับเลยทีเนี้ยเพราะว่าเด็กก็อยากไง
อือฮึ อ่า
เด็ก อยากพ่อแม่เอ้ยมันแค่อยากได้เฉยๆมันก็มาขอมาอธิบายยังไงเพราะว่ามันอยากได้เพราะเด็กก็ไม่รู้จะอธิบายพ่อแม่ฟังไงเพราะพ่อแม่ก็อคติกับเรื่องนี้อยู่
เออซื้อมาเดี๋ยวก็เบื่อ อืม ก็ไม่รู้จะใช้อธิบายแบบเป็นเหตุเป็นผลยังไงเนาะ
เพราะว่าเขาก็รู้ว่าเด็กมันมีความอยากไง
อืม
ผู้ใหญ่ก็รู้ว่ามันอยากแต่เขาก็ไม่ได้รับฟังเหตุผลจริงๆของมันสักเท่าไหร่
อืม
นะครับมันใช้เวลาครับเมื่อก่อนก็ไม่ได้ยอมรับเหมือนกันแหละที่บ้านก็ไม่ค่อยยอมรับทุกวันนี้ก็ทำเป็นกิจจลักษณะนะครับมีต้องทำคลิปทำอะไรก็
อืม
มันก็เลยมาไกลอ่ะ <laughs> มันก็เลยคำนั้นมาไกลแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นผู้ใหญ่แล้วด้วยไงเราทำงานเองหาเงินซื้อเองไม่ได้แบบ
อืม
พ่อขอตังค์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยหมดยุคไปแล้วนะครับนะตก
อืม หรืออย่างถ้าใครขอตังค์หน่อยก็บริหารกันดิเออเก็บเงิน
อธิบายไปแล้วครับวิธีการเก็บเงินนะวางแผนให้แล้วนะครับน้องๆยังมาถามอีกพี่ผมได้แค่นี้เองน้องก็ต้องหัดเก็บเงินครับไอพี่ที่เขียนเป็นตัวเลขอ่ะตัวเลขนั่นคือตัวเลขที่พี่ทำไว้คร่าวๆ
วางแผนไป นะครับ อืม
โดยเฉลี่ยของคนส่วนใหญ่จะได้ไม่ได้บอกว่าทุก
ก็วันละ 20 ก็ได้ก็วันละ 20ก็ได้นะเก็บวันละ20ก็ยังซื้อ
คนจะได้อย่างนั้นใช่
BT ได้เลย
ไม่มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้ทุกคนจะได้อย่างนั้นไง
ถ้า อืม
แต่ว่ามันก็ได้มันเป็นอย่างนั้นนะเราจะไม่ไปรบกวนเงินใครหรอกแต่ว่าเรื่องพ่อแม่นี่ละคือ
อืม
ต้องเปิดใจกันเองอ่ะ
อ่าฮะ
อันนี้
อันนี้เป็นปัญหาในบ้านละ
บอกยาก หรือไม่งั้นก็ ไม่รู้จะทำไงก็ลากพ่อแม่ไปร้านการ์ด
อืม
ลองให้ คนที่ พี่ที่เป็นผู้ใหญ่หรือพี่ที่เป็น
คนดูแลร้านเจ้าของร้านอะไรเงี้ยอืม
คนดูแลร้านอ่ะลองคุยอ่ะ เขาจะอธิบายได้ดีกว่าน้องเพราะว่าเขาไม่ได้มีความอยากเหมือนคือพ่อแม่เขารู้ว่าพ่อแม่รู้ว่าเราอยากได้ไง
อืม อืม
ด้วยความเราอยากได้เราเอายกเมฆโอ้โหยกปัญหา108 1,900มาเขาก็รู้ว่าแค่เราอยากได้ก็แค่นั้นแหละเขาเข้าใจแค่นั้นแหละเขาก็ไม่เขาบอกแค่เราอยากได้เราอธิบายอยู่อย่างนี้ก็แค่อยากได้เขาก็คิดแค่นั้นเฉยๆ
เพื่อให้เราได้ อืม อืม
นะครับนะแต่ว่าไม่ได้ให้ทะเลาะกันนะ
อ่าฮะ
คืออธิบายให้ฟังว่ามันก็เป็นในแง่มุมมองของทั้งสองฝ่ายแล้วกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ตัดปัญหาทุกอย่างก็ตัดจบที่ว่าถ้าน้องเก็บเงินเองและที่บ้านให้ซื้ออยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรน้องเก็บเงินเองน้องจะไม่มีปัญหาเรื่องเดือนชนเดือน
อืม ใช่
นะครับเพราะว่าน้องๆหลายๆคนไม่ได้มีตังค์เก็บแล้วก็ไปขอพ่อแม่พ่อแม่ก็ต้องหาเงินมาซื้อปุ๊บพอหาเงินมาซื้อที่เดือนที่แล้วเพิ่งซื้อนี่
ใช่มันเป็นอย่างนี้แหละ
เดือนนี้ซื้ออีกแล้วเหรอ
เออ
ปัญหาครับมันเป็นปัญหาคือมันไม่ใช่ตังเราแค่นั้นเอง
อืม
เขาก็ไม่เข้าใจกับเราหรอกถ้าเข้าใจอย่างหลายๆครอบครัวมันก็ไม่หลายครอบครัวหรอกมันก็มีไม่เยอะหรอก
อืม
มีบางครอบครัวแค่นั้นแหละที่ว่าพ่อแม่ลูกเล่นด้วยกันนะครอบครัว
อ่าฮะ
happy นะครับคือพ่อเขาก็ยินดีซื้อให้ลูกทุกเดือนอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็เล่นกับลูก
อืม ก็อย่างบ้านผมเนี่ยขายของเล่นเขาก็ไม่ได้อะไรปกติธรรมดา
เหมือนกันของพี่เองก็ขายเหมือนกันนะก็น่าจะ
เออ อันนี้เขาจะเข้าใจไงว่าเออก็มันเป็นอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องการค้าการขายของพวกพี่ไปแล้วเลยเฉยๆกันนะครับ
ใช่
นะก็เลย ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ ไปสืบเนื่องถึงอนาคตที่น้องๆจะต้องชอบน้องๆมีสิ่งชอบอย่างอื่นที่ไม่ใช่การ์ดอย่างเงี้ย อ
อือฮึ
ย่างส่วนอื่นก็มีพี่ก็มีสะสมส่วนตัวเป็นกันพลา
อ่าฮะ
มันก็ออกทุกเดือนเหมือนกัน เอาจริงๆ
โถ
ซีซั่นใหม่ออกที่ออกทุกเดือนเลย นะครับ ก็เราก็ต้องบริหารตังค์อยู่ดี
อืมอย่างผมเนี้ยซื้อหนังสืออ่านเงี้ย
นะครับ เอาจริงๆกันพาก็เหมือนการ์ดนะ
ซื้อนู่นซื้อนี่อ่าน อืม
เพราะว่าเราต้องเลือกซีรีส์เล่นการ์ดก็คือเราเลือก clan กันพาเราก็ต้องซื้อซีรีส์เล่น
นะฮะ
ผมสะสมกันพาพี่สะสมกันพาแต่ก็ไม่ได้สะสมทุกซีรีส์สะสมซีรีส์เดียวก็คือ
อืม
clan เดียวนั่นแหละ เล่นยันจบนะครับเล่นรู้สึกว่าเราชอบตัวไหนก็ซื้อแค่นั้นเอง มันไม่มีใครซื้อได้ทุกตัว
อืม ก็เหมือนซื้อนิยายเงี้ยซื้อมาอ่านเอออย่างเพอร์ซี่แจ็คสันเงี้ยโอ้โหตอนแรกคิดว่าเอ้ยแค่นี้จบเปล่ามีภาคอื่นภาคใหม่ภาคใหม่
เอา
เอออ่านหัวเดียวก็พออะไรเงี้ย
นิยายก็ส่วนหนึ่งแต่เอาให้เห็นภาพเป็น
ใช่
การ์ตูนครับ
อืม
หนังสือการ์ตูนน้องอ่าน Attack on Titan แต่น้องอาจจะไม่อ่าน
เออ
อะไรวะไอ้โทริโกะ
อืมอาจจะไม่ได้อ่านวันเทริโกอาจจะไม่ได้อ่านวันพีซ
แค่นั้นเองเราไอ้นั่นชื่อเรื่องก็คือ clan แค่นั้นเองนะครับคือให้เราเลือกไม่ได้ว่าให้น้องบอกเฮ้ยหนังสือก็เลือกใหม่เรากว้านซื้อทุกเล่มเลยซื้อมาสร้างหอสมุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ก็ไม่ใช่ อันนั้นก็ไม่ใช่
มันไม่ใช่นะครับนะโอเคให้เข้าใจกันประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะก็ น่าจะจบแล้วสำหรับเรื่องนี้นะครับนะวิธีแก้ก็บอกไปแล้วจริงๆมันก็เหมือนเรื่องการออมนั่นแหละนะครับมันคือการมันคือมันอยู่ที่เราว่าเราถ้าเราเก็บเงินเองเนี่ยปัญหาทุกอย่างมันจะแบบ
อืม ก็อยู่ที่เราอ่ะ น้อยลง
ดาว มันจะน้อยลงถ้าเราเลือกของเราเองว่าเราจะเล่นแค่นี้มันก็จะมันจะไม่มีปัญหาหรอก
อืม
แต่มันมีปัญหาคือเรายอมที่จะเราอยากได้แคนที่มันใหม่ตลอดเวลา
ลดความอยากลง
ลดความอยากลงนะ
ใช้เหตุผลให้มากขึ้น
ใช่เนี่ยอย่างไออาแปะเนี่ยมันก็ยึดหลักของมันนะครับนะหุ่นยนต์
ฮะ ฮะ อืม
ไม่เคยว่าจริงๆก็เห็นตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยเป็นจะปีจะ2 ปีเนี่ย มันเล่นแต่หุ่นยนต์ คนบ้านะครับนะมันก็เล่นแต่หุ่นยนต์คือช่วงไม่ออกเนี่ย
<laughs>
ช่วงไม่ออกคือมันก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยนะมันก็อยากจะมายืมของคนอื่นเล่นมั่งแล้วก็เล่นไม่เป็น
อืม อืม
ก็กลับไปเล่นหุ่นยนต์ นะครับนะโนวาไดเมนโนวาไดเมนเห็นมันเล่นอยู่2แคนเนี่ยตั้งแต่เจอนะ
เมกาโคโลนี
นะครับนะ อย่างตัวผมเองก็เล่นไปจริงๆเล่นพาลาดินกับพวกนารุคามิอะไรอย่างนี้อยู่แล้วไงก็เลยตอนนี้ก็เลย
อืม
ซื้อเก็บแต่พวกที่ชอบจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้สนใจพวก
เราเลิกจากหน้าตา
แคนอื่น เราเลือกจากนะ
เราเลิกจากหน้าตา
ไม่มันอยู่ที่ความชอบส่วนบุคคลไงใช่ไหมนะสุดท้ายก็คือ
อือฮึ
อยากเล่นโนวาก็ไปหาอาแปะเฮ้ยยืม
อืม
deck หน่อยอยากเล่น
อ่ะ
อาแปะมันอยากเล่นเจเนซิสก็มายืมพี่ยืม deck หน่อยจะเอาไปเล่น
แล้วก็เลยเอาของมาทิ้งไว้ที่บ้าน
แล้วก็เอาของมาทิ้งไว้ที่บ้านเป็นโกดังแล้วนะครับนะ โอเคครับก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็คือก็อย่างที่บอกไปเนาะ
อืม
นะครับวิธีแก้ก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไรหรอกมันก็เริ่มที่ตัวเราเกือบทั้งหมดแหละนะครับ
ใช่
นะก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับในวันนี้นะก็อย่างที่เคยชอบกดไลค์ตามกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากเพจเราช่องเราทั้งคู่แล้วกัน Vanguard Fight Thailand Channel ในสัปดาห์หน้าก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดประการใด
อืม
จะเป็นการ spoil อะไรบอกน้องเข้าไป
ฮะ
spoil อะไร
อะไรอะทีดีป่ะจำไม่ได้
TD 3และ TD 4ครับจริงๆอัดไว้นานแล้วแหละแต่ไม่รู้บอกไม่รู้ไอตัว
<laughs> อ๋อ อืม
บอร์ดมันแค่นั้นว่าออกเมื่อไหร่
ก็นานจนลืมอ่ะ
นะครับนะ อาจจะได้ดูแล้วแหละในสัปดาห์หน้านะครับ
ก็ไม่ลืมหรอกไม่กี่วันหรอกแต่ลืมไปละ
ใช่
ความจำสั้น
ครึ่งเดือนแล้วนะอัดกันไว้
<laughs> ใช่ อ๋อ
โอเคครับผมก็ วันนี้ลืมขอบคุณก่อนพูดถึงสปอนเซอร์ผู้ใจดีครับร้าน
สปอนเซอร์ผู้ใจดี
CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5นะครับผมนะใครหาการ์ดนะครับพวกแวนการ์ดไทยญี่ปุ่นนะครับนะ
ครับดินแดง
ไม่ต้องไปหาดินแดงนะครับหาที่ร้านนี้ได้นะครับผมนะหรือว่ายังมีการ์ดอื่นๆอย่างยูกินะครับเมจิกอะไรอย่างต่างๆนานาก็
อืม อ่าฮะ
เรียนเชิญที่ร้านนี้ได้ครับนะ
ซัมมอนเนอร์ได้ไหม
ซัมมอนเนอร์ก็ได้ครับแต่ลื้อเองนะครับ นะ โอเคอย่างแล้ววันนี้ไปแล้วดีกว่าเนาะ
ครับ
นะครับก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผมไปแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ